มาดู Inside Inter กันบ้างดีกว่าครับตอนนี้เนี่ยซึ่งหลายคนน่าจะติดตามกันเมื่อเช้าที่ผ่านมาผู้หญิงก็ได้ดูไปใช่ไหม
ค่ะ ใช่แล้วถูกต้อง โอ้โห
อ่าเป็นไง
สุดยอดเสียดายอ่ะ
ครับ
คือตอนแรกเนี่ยเราก็คิดว่าแบบต้องปาเกียวแน่นอนเราก็เชียร์ปาเกียวเพราะอย่างน้อยก็คนใช่ไหม
อืม ใส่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 อย่างเดียวเลย
อ๋อสุดท้ายเป็นไงล่ะอ่ะไม่เป็นไรเราจะไม่พูดถึงผล
ครับ
เราจะพูดถึงอะไรคะวันนี้
วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะครับว่าจะมีโอ้โหคนดังคนไหนบ้างที่ก็มาเชียร์นะครับการต่อยมวยนะครับโอ้โหเรียกว่าระดับโลกเลยในครั้งนี้กันครับ การแข่งขันการชกมวยนัดหยุดโลกนะครับระหว่างฟลอยด์เมเวเทอร์จูเนียร์ครับกับแมนนี่ปาเกียวที่ก็เพิ่งจะเสร็จสิ้นการแข่งขันในเมื่อช่วงเช้าวันนี้ครับตามเวลาประเทศไทยนับได้ว่าเป็นการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่สมศักดิ์ศรีนะครับนักมวยระดับโลกทั้งสองคนจริงๆครับเหล่าดาราคนดังรวมถึงนักกีฬาที่มีชื่อเสียงต่างก็ไปร่วมเชียร์กันถึงขอบสนามนะครับอย่างคับคั่งเลยไม่ว่าจะเป็นมาร์ควอลเบิร์กนะครับที่ก็บอกว่าเชียร์แมนนี่ปาเกียวถึงขั้นลงเงินเนี่ยพนันถึง สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ครับทางด้านฟลอยด์เนี่ยก็มี backup คนสำคัญนะครับก็คือนักร้องหนุ่มซุปตาจัสตินบีเบอร์ที่ประกาศตัวเองเนี่ยว่าเป็นแฟนคลับของฟลอยด์แล้วก็เป็นเพื่อนซี้ต่างวัยกันมานะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ครับ แล้ววันนี้จัสตินก็ได้มาเชียร์ฟลอยด์แบบใกล้ชิดด้วยเอ่อเรียกได้ว่านะครับเดินทางมาแล้วก็มาส่งแรงเชียร์ถึงก่อนขึ้นสังเวียนเลยแหละครับ
ส่วนดาราดังคนอื่นๆนะคะที่มารวมตัวกันที่ เอ็ม จี เอ็ม Grand in Las Vegas นะคะก็ได้แก่ Paris Hilton ค่ะ Clint Eastwood Donald Trump Don Cheadle Jimmy Kimmel Jake Gyllenhaal Claire Danes and แล้วก็มี Hugh Dancy Robert De Niro Michael Keaton Denzel Washington ค่ะยังไม่พอนะคะยังมีนักกีฬาคนดังค่ะทั้งอดีตแชมป์เทนนิสนะคะสามีภรรยาอย่างสเตฟฟี่กราฟและอันเดรอากาซีค่ะยอดนักบาสเกตบอลในตำนานไมเคิลจอร์แดนนักมวยชื่อดังอย่างอีแวนเดอร์โฮลิฟิลด์ซึ่งที่นั่งพิเศษติดสนามที่เหล่าคนดังได้นั่งชมนั้นมีมูลค่าสูงถึง หนึ่งหมื่น ดอลลาร์เลยทีเดียวส่วนไฮไลท์สำคัญที่เหล่าคนบันเทิงฮอลลีวูดมีส่วนร่วมนั้นก็คือการที่เจมี่ฟ็อกซ์ขึ้นโชว์ร้องเพลงชาติของสหรัฐอเมริกาซึ่งเขาก็ร้องได้อย่างยอดเยี่ยมถือเป็นการเปิดสังเวียนการชกได้อย่างน่าประทับใจค่ะ
มาดูทางด้านคนไทยของเรากันนะครับแม้ว่าจะไม่ได้ไปชมมวยคู่หยุดโลกถึงขอบสังเวียนนะครับแต่ว่าเกาะติดหน้าจอทีวีแทนนะครับซึ่งก็มีดาราคนดังอาทิเช่นอ้ำพัชราภาหญิงรัฐานะครับนัทมีเรียนุ่นวรนุชครับหลุยส์สกอตแนทนัชชานะครับนานาไรบินาฟินรัฐภูมิเต้ยพงศกรหรือว่าแม้กระทั่งฝั่งเกาหลีก็มีนะครับก็อย่างแทยอนนะครับ Girl Generation ชงเฮจาก Super Junior ครับแบ็คฮยอน เอ็กซ์ เอ็กโซ ครับแล้วก็จุนฮยองจาก Beast นะครับแล้วก็จะมีชีวอนด้วยนะครับจาก Super Junior อีกหนึ่งคนครับ
ส่วนการแข่งขันนัดหยุดโลกนะคะเริ่มขึ้นเมื่อเวลาประมาณ สิบนาฬิกาของประเทศไทยโดยมีการต่อยทั้งหมด สิบสอง ยกค่ะพอครบ สิบสอง ยกกรรมการ สาม คนเนี่ยต่างตัดสินคะแนนเป็นเอกฉันท์เลยนะคะให้ฟลอยด์เป็นฝ่ายชนะค่ะโดยผลคะแนนของทั้งคู่ฟลอยด์หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยสิบหก หนึ่งร้อยสิบหก รวม สามร้อยห้าสิบ คะแนนส่วนแมนนี่ปาเกียวนะคะได้ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบสอง และ หนึ่งร้อยสิบสอง รวม สามร้อยสามสิบสี่ คะแนนยึดสถิติไร้พ่ายออกไปเป็น สี่สิบแปด ไฟต์นะคะส่วนปาเกียวค่ะแพ้เป็นครั้งที่หกนะคะในชีวิตการแข่งขันของเขาแต่ดูเหมือนว่าผลตัดสินที่ออกมาจะค้านสายตาคนดูเพราะตลอดเวลาที่ชกดูเหมือนว่าแมนนี่ปาเกียวจะเป็นฝ่ายเข้าหาและทำคะแนนได้มากกว่าตลอดการชกโดยเฉพาะในยกที่สี่ค่ะทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแมนนี่ปาเกียวจะต้องได้คะแนนจากยกนี้โดยผลการตัดสินพอออกมาปุ๊บนะคะก็มีกระแสวิจารณ์ต่างๆนานาว่าเฮ้ยฟลอยด์เนี่ยซื้อเสียงจากกรรมการหรือเปล่าอยากให้มี rematch นะคะล้างตาเกิดขึ้นขณะที่ผู้คนที่แซมโบยาก็ต่างส่งเสียงโห่ร้องหลังจากทราบผลคะแนนค่ะ
และในเวลาต่อมานะครับแมนนี่ปาเกียวก็ได้ให้สัมภาษณ์หลังจากที่คะแนนเนี่ยแพ้ฟลอยด์นะครับว่าตนเองเดินหน้าต่ออย่างเดียว ซึ่งหลายหมัดเนี่ยเข้าเป้าก็ไม่ทราบว่าสุดท้ายเนี่ยแพ้ได้อย่างไรครับ และสุดท้ายเนี่ยการสัมภาษณ์ก็มีการทิ้งท้ายไว้ด้วยนะครับว่า I thought I won the fight นะครับที่แปลว่าผมคิดว่าผมชนะในการชกครั้งนี้ครับและล่าสุดนี้นะครับหลังจากที่การตัดสินของกรรมการค้านสายตาคนดูทั่วโลกเลยฟลอยด์ก็เลยตัดสินใจนะครับออกมาประกาศยืนยันช็อกโลกเลยว่าตนเนี่ยจะสละเข็มขัดแชมป์โลกทุกเส้นอย่างไม่ใยดีเพราะไม่เหตุผลนะครับว่านักชกคนอื่นเนี่ยจำเป็นต้องได้รับโอกาสผมไม่ใช่จอมโลภมันถึงเวลาแล้วที่จะเปิดทางให้นักชกคนอื่นต่อสู้เพื่อเข็มขัดแชมเปี้ยนกันบ้างฟลอยด์นะครับก็ยังระบุอีกด้วยนะครับว่าไฟต์สุดท้ายในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ไม่ว่าจะชกกับใครก็ขอบอกว่านะครับจะไม่ขอเดิมพันแชมป์อีกต่อไปครับ
ส่วนเบื้องหลังการชกไฟต์นี้นะคะเป็นที่เปิดเผยทาง Twitter ของปาโก ฟรานซิสโก วาลคาเซลนะคะประธานใหญ่องค์กรมวยโลก ดับเบิลยู บี โอ ซึ่งปาเกียวเนี่ยเป็นแชมป์อยู่ก่อนการชกนะคะคือเขาออกมาบอกเลยว่าการชกครั้งนี้เนี่ยตกลงกันไว้แล้วคือถ้าฟลอยด์เป็นผู้ชนะนะแชมป์โลก ดับเบิลยู บี โอ ที่ปาเกียวเป็นแชมป์อยู่เนี่ยก็จะว่างลงทันทีค่ะดังนั้นศึกครั้งนี้เนี่ยไม่ได้มีการรับรองจากฝั่งขององค์กรมวยโลกตามที่เป็นข่าวแต่อย่างใดค่ะ พูดแล้วก็เอานะโมโหไม่เป็นไรหรอกอืมเขาคิดซะว่าชกไม่ชกเขาได้เงินเท่ากันแหละ
อ่าอะไรครับอ๋อเหรอ
<laughs> เนาะจริง
โอ้โหน่ารวยรวยนะคนโอ้โหที่นั่งละหมื่นดอลลาร์
<laughs> อืมถูก
นะครับ